นิสิตคณะอัญมณีมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรี ได้จัดโครงงานแสดงผลงานวิชาการและงานสร้างสรรค์ของนิสิตคณะอัญมณี Back to the Future เพื่อแสดงศักยภาพของนิสิตสู่ความพร้อมในการทำงานในอนาคต ที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรี ดร.ณัฐพลชมแสง รักษาการแทนรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี ได้เป็นประธานเปิดโครงงานแสดงผลงานวิชาการ และงานสร้างสรรค์ของนิสิตคณะอัญมณี Back to the Future พร้อมร่วมชมการแสดงและเดินแบบเครื่องประดับอัญมณีของนิสิตคณะอัญมณีใน 3 สาขา คือสาขาวิชาอัญมณีและเครื่องประดับ สาขาวิชาธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ และสาขาวิชาการออกแบบเครื่องประดับ ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้และจัดแสดงผลงานที่มาจากการสร้างสรรค์ของนักศึกษา ให้นักศึกษาได้มีโอกาสนำผลงานที่สร้างขึ้น จัดแสดงต่อสาธารณชน รวมทั้งยังเป็นการแสดงศักยภาพของนิสิตสู่ความพร้อมในการทำงานด้านอนาคตอีกด้วย สำหรับหลักสูตรที่ทางคณะอัญมณีได้เปิดสอน ปัจจุบันมีอยู่ด้วยกัน 3 หลักสูตร คือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอัญมณีและเครื่องประดับ ที่เน้นทางด้านการวิเคราะห์อัญมณีและกระบวนการผลิตเครื่องประดับ หลักสูตรบริหารธุรกิจ สาขาวิชาธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ เน้นทางด้านการตลาดธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ และหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการออกแบบเครื่องประดับ เน้นทางด้านการออกแบบอัญมณีและเครื่องประดับ ซึ่งการเรียนการสอนทั้ง 3 หลักสูตร ได้ให้นักศึกษาได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง เริ่มตั้งแต่การออกแบบ ตลอดจนการประดิษฐ์ เป็นชิ้นงานออกมาสู่สายตาประชาชน เพื่อให้นิสิตได้ฝึกฝนเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ได้จริงกับการทำงานในอนาคต